สวัสดีค่ะ วันนี้หากเราอยากจะประสบความสำเร็จ หรืออยากมีความสุขในคู่ชีวิต คุณรู้ไหมคะว่าคุณจะต้องรู้อะไร หนึ่งสิ่งที่คุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน นั่นก็คือตัวของเราเองค่ะ ตัวของเราเองก่อนที่เราจะไปโฟกัสที่ลูก โฟกัสที่สามี โฟกัสสิ่งรอบด้าน เราต้องโฟกัสที่ตัวเรา อย่างเช่น วันนี้คุณอยากจะเป็นแม่ที่ดี คุณอยากจะเป็นคุณแม่ที่ตื่นทำกับข้าวให้ลูกในทุกๆเช้า แล้วคุณโฟกัสในการตื่นนอนให้เร็วขึ้นมาทำกับข้าวด้วยจิตใจที่มีความสุข แต่ถ้าคุณทำแล้วคุณตื่นด้วยอารมณ์ที่หงุดหงิด แล้วด้วยการบ่นลูกบอกได้เลย กับข้าวที่คุณทำมันสำเร็จไหม มันสำเร็จ แต่ความสุขมันไม่ได้เดินทางไปด้วยเลย แล้วสุดท้ายคุณก็จะไปทำหน้าที่ความเป็นแม่ไปทำงานต่อ ด้วยจิตใจที่หงุดหงิด ฉันตื่นสาย ฉันทำช้า ฉันฝ่าจะมาทำกับข้าว ฉันนู่นฉันนี่ คุณก็อยากจะโทษ ไปส่งต่อให้กับสามี เล่าให้กับสามีฟัง ฉะนั้นหากคุณอยากประสบความสำเร็จ ปรับ mindset ความคิดก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลมาที่ตัวคุณเอง ความคิดเป็นสิ่งระดับหนึ่ง อันดับสองคือการลงมือทำ ระยะการลงมือทำ ตั้งเป้าสิ่งเล็กๆ แต่คุณทำได้ นั่นคือคุณประสบความสำเร็จที่คุณได้ทำ ไม่ใช่รอให้รวยร้อยล้านพันล้าน รวยก่อนถึงจะมีรอยยิ้มดีๆกับลูก ให้มีความสุขก่อนถึงจะยิ้มให้กับสามี แม้ว่าสามีจะทำอะไรให้กับคุณก็ตาม คุณจงขอบคุณ แม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆ ครูยุ้ยทำเสมอค่ะ เพื่อเป็นการตอกย้ำว่า วันนี้ฉันมีอะไรพิเศษที่ยอดเยี่ยมมากกว่าครอบครัวคนอื่น ครูยุ้ยไม่เคยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับครอบครัวใคร แต่พื้นที่เป็นพื้นที่ของเราที่เราออกแบบชีวิตของเราออกมา ให้มันมีความสุขนั่นเอง เมื่อสามีจะเล่น Facebook หรือไม่ได้เล่น ลูกเราจะเล่นหรือไม่ได้เล่น แต่สิ่งที่เราเขียน สิ่งที่เราปักหมุดออกมาจากความรู้สึกข้างในทั้งหมดทั้งมวล ลองนำเคล็ดลับดีๆ จากครูยุ้ยไปดูนะคะ ว่าถ้าคุณเกิดการลงมือทำสิ่งเล็กๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณแม่ต้นแบบ เป็นสามีต้นแบบ เป็นลูกที่น่ารัก หรือคุณอยากจะประสบความสำเร็จ สิ่งใดก็ตาม คุณเริ่มจากตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มจากใคร และจงมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ติดตามให้ครูยุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ